อันนี้ไผ่หวานเริ่มมีหน่อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่หน่อ เริ่มมีหน่อแน่แล้วครับ ถ้าหน่อหลายๆก็จะได้กินอยู่ครับ เริ่มมีหน่อออกมาแล้วครับ ปลูกได้ 4 เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้อง มีหน่อแล้วครับ ไผ่หวานหลานเอามาจากพุ้นละ จากภาคใต้พุ้นละ จังหวัดสงขลาพุ้นละมาปลูก ผมก็เลยมาปลูก ตอนนี้ก็เริ่มมีหน่อหนึ่งแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว สูงประมาณสัก 40 เซนได้ละครับ ต่อไปหน่อก็สิขึ้นหลายไปเรื่อยละครับ ก็เลยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้นาของพี่สาวครับพี่น้อง งามดีอยู่ครับ ข้าวหอมมะลิครับ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งนาของผมครับ อินทรีย์ครับ ของพี่สาวเนี่ยก็บ่เชิงอินทรีย์ปานใดครับพี่น้อง เพิ่นใส่ปุ๋ยแต่ว่าเป็นปุ๋ยเม็ด กึ่งอินทรีย์กึ่งเคมีครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือต้นบักมี่ครับ น้ำขังจักสิรอดบ่รอดดอกครับพี่น้อง <laughs> ย้านอยู่ครับ มันท่วมโดนอยู่ครับ เดือน 2 เดือนนี่ครับ คันน้ำลดทันก็สินั่นอยู่ครับ ใบก็บ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าต้นอันนี้บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ต้นแคป่านี่ครับ นี่มาปลูก งามดีอยู่ครับ แตกยอดแล้วนะครับ แคป่านี่ อันนี้ขุดมาจากหน่วยมันหล่นน่ะมันขึ้น ก็ขุดมาจากในหมู่บ้านครับ เลยเอามาลงดินหม่องนี้ครับ รอดอยู่ครับ บ่เป็นหยังครับ อันนี้ข้าวอินทรีย์ครับพี่น้อง นี่ข้าวผมครับ เริ่มตั้งท้องแล้ว ข้าวอินทรีย์ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่น้ำหมักครับ น้ำหมักจากอาหารที่เราเหลือกินเหลือใช้นี่แหละครับ ผมเอามาลดลงเทผสมกับน้ำครับ เทรอบๆ นี่ล่ะ รอบๆ ขอบคันล้อมนี่แหละครับ ขอบคันแทใหญ่นี่แหละครับ ก็งามดีอยู่ครับ ข้าวอินทรีย์ บ่ได้ใส่สารเคมีครับ ลองเบิ่งครับ 1 ไร่ครับนี่ ข้าวอินทรีย์ล้วนๆ ครับ ต้นนี้คือสิบ่รอดดอกครับพี่น้อง เบิ่งแล้วครับ ใบมันเริ่มเหี่ยว เริ่มสีแดง จากเหลืองเป็นเหมือนใบมันสิไหม้ครับพี่น้อง น้ำมันท่วมดนครับ แต่ก็มีจุดหนึ่งที่กำลังเขียวๆ อยู่ แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เบิ่งก่อน แต่คันรอดเนี่ยก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับพี่น้อง ว่าใบเนี่ยมันก็คือจั่งไหม้เนี่ยครับ น้ำมันท่วมดนครับพี่น้อง คันรอดก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นมะพร้าวผมที่มันแช่น้ำครับ ก็ขึ้นเหลืองอยู่ครับ เหลืองก็ยังมีเขียวแหน่ ก็แตกยอดก็แสดงว่ายังบ่นั่นอยู่ครับ ยังพอไปได้อยู่ครับ แต่ต้นนี้ที่เหลืองแข้งครับพี่น้อง น้ำมันท่วมดนครับ จักสิรอดบ่บุล่ะครับ ผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับ เหลืองครับ แต่ว่ายอดมันออกอยู่ครับ แตกยอดอยู่ แตกยอดอยู่ แตกยอดก็คือ คันน้ำลดนี่ก็คือคิดว่าคือสิรอดอยู่ครับพี่น้อง คันฝนหมด คันหมดฝนวะครับ บ่ทันได้หญ้าออกเลยครับ ตอนนั้นน้ำท่วมหลายครับพี่น้อง ก็เลยบ่ ถ่าให้น้ำมันลดแหน่จักหน่อยครับ เวลาจั่งสิเอาต้นนี้ติครับพี่น้อง น้ำยังขังอยู่เลยครับนี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด ธรรมชาติ มันก็รอดก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับพี่น้อง แต่ใบก็ยัง ยอดมันก็ยังออกเขียวอยู่ครับหน่อยหนึ่ง อันนี้ฝุ่นมากองไว้อยู่นี่ บ่ทันได้ใส่เลยครับพี่น้อง น้ำยังท่วมอยู่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับ ขุดเป็นมันแอ่งกระทะน้ำก็เลยบ่ได้ไปใส่ครับพี่น้อง ขังอยู่นี่นี่ หม่องใดที่น้ำขังบ่หลายมันก็สิเขียวแหน่จักหน่อย หม่องใดน้ำขังหลายๆ นี่ มันก็สิเริ่มเหลืองครับ คันผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ ว่าคันน้ำท่วมเดือนสองเดือนนี่ ต้นมะพร้าวสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ก็เหลืองครับพี่น้อง การอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ ตะไคร้ที่ปลูกไว้น้ำท่วมตายแล้วครับพี่น้อง บ่เหลือครับ ตะไคร้น้ำ ต้นนี้ก็ท่วมหลายอยู่ครับพี่น้องครับ มีต้นเขาอยู่ข้างๆ ต้นเขาบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ อันนี้ข่าเหลืองครับพี่น้อง งามดีอยู่ครับ ต้นสูงดี สูงบ่แม่นสิ 160-70 เซนแล้วบ่ครับ ต้นข่า นี่ปลูกพร้อมกับต้นสักครับ อันนี้ต้นสักกับต้นนี้กับต้นเดียวกัน สูงแล้วครับต้นนี้ ปลูกคู่กับต้นพะยูงครับ อันนั้นต้นพะยูงยอดสูงกว่าครับ ต้นสักกับต้นหนึ่ง ตอนปลูกก็ว่ามันปลูกห่างอยู่เด้อครับพี่น้อง บัดมันใหญ่ขึ้นมาทีมติดกันเลยบัดนี้ อันนี้ก็ทั้งต้นยางนาทั้งข่านี่ขึ้นหม่องเดียวกันเลยครับ ต้นยางนานี่ก็งามดีอยู่ครับ ฝนตกดีปีนี้